นานๆ จะปล่อยออกมานอกบ้าน <laughs> มาสะไกลเลย ก็ปกติจะให้เขาอยู่แต่ในบริเวณบ้านนะครับ พอดีวันนี้ว่าง ฝนตกด้วย ก็เลยฝนเพิ่งหยุดก็เลยให้เขาออกมาหาเล็มหญ้าเล็มอะไรมั่ง เพราะในบ้านมันเริ่มเตียนแล้ว ลูกเอ้ย กลับบ้านกันได้แล้วมั้ง มากลับบ้านแล้ว กลับบ้าน โอ้ วิ่งกันเก่งแท้ ใครชนะลูก หือ ใครชนะ ใครชนะ ไปเข้าบ้านกันได้แล้ว เย็นแล้วเนาะ เนาะลูก หือ เข้าบ้านเนาะลูกเนาะ เย็นแล้ว ไป ไปเข้าบ้านกันแล้ว เย็นแล้วเด้อ มากันครบหรือเปล่าเนี่ย ไปเตรียมเข้าบ้านเลยนะลูกนะ มืดแล้วเด้อ เย็นแล้ว น้องหง เย็นแล้วนะลูกนะ เตรียมเข้าบ้าน